สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มีอะไรอร่อย มาแนะนำอีกแล้วนะ ก็คือ เป็น ผลงานของ น้องน้ำผึ้ง น้องน้ำผึ้งก็คือพี่สาวของน้ำตาล น้ำตาลคือลูกสาวของวิโรจน์ทองชิวผู้กำกับภาพยนตร์หลายเรื่องมากผมเคยเล่นกับเขาคือ
แอบคนข้างบ้าน
เทวดาท่าเท่ง แอบคนข้างบ้านน้องน้ำตาลก็เล่นด้วยแต่นี่คือน้องน้ำผึ้งพี่สาวน้องน้ำตาลเขาทำนี่ ผมสั่งมากิน อันนี้คืออาหารเช้าเลยนะ จะเป็นพวกขนมปังเนี่ย ก็คือลูกนึงก็คือ อยู่ทั้งวันเนี่ยอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยไม่ต้องสั่งซื้อเลย อิ่มมากกินกาแฟกินโอวัลตินได้ นะ นี่คือขนมปังนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ จะเป็นหัวกุ้ง
คางกุ้ง
คางกุ้งทอดกระเทียมนี่อร่อยจริงๆ
ลองชิมไหม
และกรอบมากเลยนะกรอบมากเลยแหละ
ขอชิมด้วยแล้วกัน
นะคนไทยก็กินด้วยนะ
<laughs> มากินจะติดใจ
เนอะ อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อย แล้วก็ จะเป็นพวก อันนี้คือ ไตปลา
อืมไหนอ่ะอันนี้ที่โครง
อ๋อซี่โครงผัดพริกแกงใต้ไง
อืมพริกแกงง่าย
พริกแกงใต้เนี่ย
อืม
อันนี้คือ
ผัดเผ็ดซี่โครงหมู
แบบรสชาติ คนใต้นะคนใต้จะรสชาติแบบ รสชาติแรงๆเนี่ยแบบเผ็ดแบบ ร้อยร้อยร้อยอย่างหู้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ๋อนี่หัวกุ้ง เป็นซี่โครงแล้วก็จะเป็นไตปลา อันนี้ไตปลา
เฮ้ยอันนี้คั่วกลิ้ง
ก็อ๋อคั่วกลิ้งอาหารใต้อ๋อ
อันนี้ไตปลา
เห็นไหมอันนี้เป็นซี่โครง เป็นคั่วกลิ้งอันนี้เป็นไตปลา
แพ็กเกจก็ดีมากนะ
ก็คือแพ็กเกจดีมากเลยแล้วก็รสชาติคือ คนใต้นะคนใต้แบบเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดขึ้นหัว ร้อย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  แล้วก็จะมีผัดไทย ผัดไทยแม่มาลาก็มีนะ แต่ถ้าคน ชอบผัดไทยแบบ รสชาติอย่างเขาก็ โอเคเลยเพราะเขาจะมี นี่มาให้เลยเนี่ย
คางกุ้ง
คางกุ้งแล้วก็พวกผักพวกอะไรเต็มเอียดเลยล่ะ
อืม
สดๆเลยนะ และอีกอย่างคือ อันนี้ เอ๊ะอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมแพ็กเกจสวยมากเลยนะ อันนี้คือ
ผัดไทยจ้าคุณพ่อ
ผัดไทย อันนี้ผัดไท
แพ็กเกจ สวยขนาดนี้
ยสวยมากเลยนะ
อันนี้คือจะส่งกับห่อกลับบ้านใช่ไหม
กลับบ้านพร้อมกับนี่
เปิดให้ดูดิ
ชุดอย่างนี้
เปิดให้ดู มีอะไรบ้าง อันนี้ผัดไทยนี่แปลกกว่าคนอื่นเขาเลยแปลกแปลกแปลกมาก
ใช่ นี่เราเพิ่งสั่งครั้งแรกเราก็เปิดไม่เป็นหรอก โอ้นี่ไง
นี่ อุ้ยเดี๋ยวดูดิ
โอ้ นี่ไง
ไว้มีนี่ด้วย
นี่ไง
โอ้มีน้ำจิ้มมีคอหมู
มี
เฮ้ยผัดไทยคอหมูนี่ไงเพิ่งเห็นนะเนี่ยโอ้โห
นี่
โอ้โหมีซอส
เขาเลย ครบหมดครบหมด แต่ถามว่าเดี๋ยว ยังไม่หมดเดี๋ยว
อันนี้
อ๋ออันนี้ก็ผัดไทย
ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้ง เนี่ย
อุ้ยอันนี้ไก่
ไก่อะไรเนี่ย
ผัดไทยหน้าไก่โอ
อ๋อผัดไทยไก่
้ มีผัดไทยหน้าไก่ด้วยพ่อเปิดดูดิ
ผัดไทยอะไรเนี่ยท่าฉาง100 ปีเหรอ
ใช่ มาดู โอ้โหอันนี้ไก่
น่าอร่อยมากเลยน่าอร่อยมากเลย
อันนี้หมู อุ้ยน่ากินนะ มีน้ำจิ้มให้ด้วยผัดไทย
เอา ทุกอย่างนี้ก็คือ ยังไงเนี่ย สั่งซื้อกันยังไงเนี่ยคุณแม่
เดี๋ยวบอกใต้ข้างล่างให้
อ๋อจะขึ้นให้ไหม
ใช่
แต่อันนี้คือแบบ
กินแบบจุกๆเลย
คุ้มอ่ะ คุ้มคุ้มคุ้มแล้วก็ เมื่อกี้แต่นี่เมื่อกี้เพิ่งลองกินนี่หัวกุ้งคางกุ้งเลยอร่อย
คางกุ้ง อีกสักรอบ
กรอบๆเลย กรอบๆนะ
พ่อปิดฝาไว้
เนี่ยฟังเสียง
คางกุ้งอร่อย
กรอบ
หากินยากเนี่ยคุณพ่อคางกุ้งนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะ
อ่ะสั่งซื้อกันได้ที่ข้างล่างนี้ นะ สั่งซื้อกันอร่อยจริง นี้วันที่9 พฤศจิกายน ก็18นี่วันนี้19ลอยกระทงแต่ว่าพระจันทร์เต็มดวงไหม มันเป็นเดือน12หนาวน้องเต็มตลิ่งแล้วนายตลิ่งดูที่ลอยกระทง ลอยกระทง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 กันแล้วเขาจะนำแก้วสู่กุฎนึง มันเป็นวันลอยกระทงมันเป็นลอยกระทง
อะไรของคุณพ่อเนี่ย
บุญจะส่งให้เราถึงใจจะส่ง
<laughs>
นะ
พรุ่งนี้ลอยกระทงกันนะจ๊ะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลอยกระทงบ้านพี่หม่ำ
ใช่เหรอ
นะ พระจันทร์เต็มดวงเลยอ่ะ
โอ้ยสวยจัง
สดใสมากเลย
เฮ้ยสวยอ่ะคุณพ่อ
พระจันทร์สดใสเหมือนหน้าเมียเลยอ่ะหน้าเมียก็สวยวันเนี้ย
นี
ก็จะสวยทุกวันเลยล่ะ
่ เหรอเพิ่งสวยวันนี้เหรอ
ไม่สวยทุกวัน
เนี่ย
แต่วันนี้เปล่ง
เนี่ยเป่งเหรอ
เปล่ง เปล่งปลัง เปล่งปลัง